สวัสดีค่ะ พี่กิ่งนะคะ
สวัสดีครับ ผมเป้ปิยวัฒน์พรหมสอน เรียกเป้ก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะ พี่ปุ๊กสรุตานะคะ
ครับสวัสดีครับ ผมพรครับชัยพรครับ
สวัสดีค่ะ ออนอนงนิ่มอนงนะคะ หรือชื่อเล่นชื่อว่าออน
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทักทายกันก่อนนะคะ
สวัสดีครับ ผมรุ่นรังสรรค์ครับผม
สวัสดีครับผมกรีนกรีนจิตอินทมาศครับผม
สวัสดีครับ ผมเล็กเนมพอดี ครับ
สวัสดีค่ะ แจ็คกี้สาวิตรีนะคะ
สวัสดีค่ะ หน่อยนะคะ
เป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะพี่บุ๊กปกติพี่บุ๊กจะเช่าบูธอยู่ในห้างสรรพสินค้า
ตอนแรกผมก็ทำงานเป็น รับจ้างอยู่ตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ครับแต่ติดสถานการณ์เรื่องโควิดนะครับก็เลยหยุดพักงานไป3-4 เดือนนะครับ
มีอาชีพ ค้าขายทั่วไปครับค้าขายตลาดนัดตามตลาดนัดแหละครับ
เป็นพนักงานโรงงานค่ะ ก่อนหน้านี้ทำหลายอาชีพค่ะ เป็นแม่ค้า ทำสวน ก็เป็นแคดดี้
ผมก็เป็นพนักงานประจำนะครับผมทำงานเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจการโรงแรมนะครับผมมาโดยตลอดนะครับ
แจ็คกี้เป็นสาวโรงงานค่ะ เป็นพนักงานโรงงานนั่นเองนะคะ
เกษตรกร ทำสวนครับทำไร่ทำสวน
งานที่เราทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันไม่ตอบโจทย์ ในความฝันที่เราจะทำนะคะเพราะว่าเป้าหมายของเรามันใหญ่นะคะ ทีนี้หน่อยก็พยายามเปิดโอกาสให้ตัวเองมาตลอดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงานเครือข่ายอื่นนะคะก็ทำมาแล้วนะคะขายประกันก็เคยทำมาแล้ว
ผมได้เจอคลิปคลิปหนึ่งครับเป็นคลิปของคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านเป็นเรื่องเกี่ยวกับ SME นะครับตัวผมเองก็ฟังตอนแรกก็ไม่เข้าใจครับว่ามันคืออะไรนะแต่ได้ยินคร่าวๆว่ามันคืออินดีม
ที่ห้างมันคนมันเงียบแล้วปกติเป็นคนอยู่ไม่นิ่งอยู่แล้วนะคะก็ ลองมองหาธุรกิจออนไลน์ดูนะคะก็มาเจอนะคะมาเจอการโฆษณายิงเพจของโค้ชเป้ปิยวัฒน์พรหมสอนนะคะ
เล่น Facebook มาเจอกับ โฆษณาตัวหนึ่งของอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้ ก็ได้ดูมีคุณก้อง อายุน้อยร้อยล้าน และมีคลิปวิดีโอของ คุณยศ ที่พูดว่าทำงานได้ทุกที่ แม้แต่อยู่บ้านไม่ต้องเดินทาง สามารถปลดหนี้ สามารถทำเงินล้านได้ ก็เลยกดสนใจเข้าไปค่ะ
ใฝ่ฝันอยากจะทำออนไลน์ แล้วก็มองหาอยู่หลายอย่าง ก็อันเนี้ยค่ะ อินดีม รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ทำง่ายมาก อินดีมนะคะ
ที่ทำงานปัจจุบันนะครับผมก็ได้เข้ามาเปิดโอกาสให้รู้จักกับธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีมนะครับผมในช่วงแรกก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับก็บอกน้องเข้าไปว่าขอศึกษาดูข้อมูลดูก่อน หลังจากนั้นตัวเองก็ไปศึกษาข้อมูลนะครับผม ก็ไม่ได้ลังเลใจเลยนะครับเพราะตัดสินใจเข้ามา
มองหาโอกาสให้กับตัวเอง หาธุรกิจ รายได้เพื่อ เสริมสร้างความมั่นคงให้กับ ครอบครัว จึงได้มาเจอ บริษัทอินดีม
แล้วตัวเองก็คิดมาตลอดว่าเราจะสร้างรายได้จากการเล่นเฟซเล่นไลน์เนี่ยยังไงคิดมาตลอดเลย จนมาเจออินดีมเนี่ยแหละค่ะ ที่ เพจนะคะเพจหนึ่งเนี่ยของโค้ชเป้นี่แหละมาอยู่หน้าฟีดหน่อยนะคะ แล้วหน่อยก็เลยทักเข้าไปนะคะ แล้วก็สอบถามรายละเอียด
อยากจะหางานเสริม หางานแบบ ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแจ็คกี้ก็ได้มา เจอกับมารู้จักกับอินดีมนะคะ ซึ่งเป็นการแนะนำจากพี่สาวนะคะ
ในเพจหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเลื่อนมาตรงฟีด Facebook ผมก็เลยเข้าไปศึกษาที่ชื่องานว่าคำว่าอินดีมนะครับผม ศึกษาอยู่ประมาณ1อาทิตย์นะครับ แล้วก็ ศึกษาประมาณ1อาทิตย์แล้วก็ เลยเข้าไปสมัคร แล้วก็ก่อนศึกผมไปศึกษาก็จะเป็นศึกษาเกี่ยวทางใน YouTube Facebook เราเป็นใน Google นะครับ ไปค้นหาว่า มันถูกกฎหมายหรือเปล่าเป็นอะไรแล้วก็ไป search ไปเจอของรูปเป็นคุณก้องเป็นประธานอันนี้เราก็เลยแบบมั่นใจมากขึ้น
ทำไมถึงผมถึงเลือกอินดีม เพราะว่าอินดีมเป็นงานเสริมที่รายได้เสริมอาจจะแซงรายได้หลักได้และ การที่ผมเลือกอินดีมมันอินดีมเริ่มง่ายเริ่มได้ครับคือเราไม่ต้องมีทักษะมากอินดีมมีระบบเรียนรู้ให้ ทำตามครับมีสูตรสำเร็จ1 2 3ให้เรียนรู้และทำตาม
ทำไมถึงตัดสินใจมาทำอินดีม บริษัทที่ดี มีผู้บริหารที่ดี มีห้องเรียนรู้ที่ดี มีรายได้ที่ดี ก็เลยตัดสินใจ ทำ เพื่อ อนาคตของครอบครัวเราและตัวเรา
ทำอินดีมเพื่อที่จะให้ตัวเอง มีเวลา มีเงินเก็บ มีความฝันที่สำเร็จตามที่ตัวเองมุ่งหวัง อยากมีความสุขกับลูก ไม่ต้องทำงานเช้าจดเย็น
คนที่เป็นเจ้าของนะคะก็คือคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนั่นเองนะคะแล้วก็ได้มารู้ในเรื่องราวของวิสัยทัศน์ของท่านว่า ธุรกิจอินดีมนะคะทำธุรกิจโดยใช้แพลตฟอร์มออนไลน์โดยใช้ระบบอีคอมเมิร์ซแล้วก็ยังได้นำเอาระบบ social enterprise เข้ามาใช้นะคะ บริษัทนะคะนำกำไรส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือสังคมนะคะก็คือไปสร้างงาน แบบยั่งยืนให้กับชาวบ้านนั่นเองนะคะซึ่งพี่ปุ๊กเองพอมาเห็นตรงนี้คือจริงๆเราไม่เคยได้รู้จักระบบ social enterprise เลยนะคะก็พอมาได้รู้จักในเรื่องราวตรงนี้ก็รู้สึกประทับใจนะคะ
เริ่มทำตามก็คือ เป็นแค่3 step นะครับที่เรางานเราจะต้องทำแล้วก็เป็นข้อเด่นๆนะครับของ ข้อเด่นของอินดีมผมชอบมากก็คือไม่ จำเป็นต้องขายสินค้านะครับแล้วก็ระบบก็มีคุณภาพมากเรา
เรียกว่า 1 2 3 หรือเริ่มทำตามเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็น ระบบที่ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา แนะนำประชาสัมพันธ์ให้กับคนอื่นได้ทราบ คนอื่นก็น่าจะ สามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายนะครับ
ทำไม่ยากค่ะและสามารถทำควบคู่กับงานประจำของเราได้เลยนะคะ เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะคะ
แนะนำบอกต่อสามารถแบ่งปันให้ ผู้ที่ ต้องการหารายได้เสริม ผู้ที่มีหนี้สามารถปลดหนี้ได้ครับ
ข้อแรกเลยที่ตัดสินใจทำเพราะว่ามั่นใจนะคะมั่นใจในคุณก้องนะคะผู้บริหารคุณก้องอัครนิติพลนะคะเป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านอันเนี้ยหน่อยก็เลยรู้สึกว่าอินดีมนี่แหละมั่นคงนะคะเพราะว่าผู้บริหารเนี่ยเขาคงไม่ยอมเสียชื่อเสียงเพราะว่าจะมาเปิดอินดีมเพื่อเป็นบริษัทที่แบบว่าเปิดแล้วเพื่อปิดนะคะหรือมาหลอกลวงคนอย่างเงี้ยมันคงไม่ใช่เพราะว่าชื่อเสียงเขาสร้างมาเนี่ย มันมากมายกว่านั้นหน่อยก็เลยมั่นใจแล้วพอมาดูศึกษาจริงๆ ข้อมูลแผนการตลาดของอินดีมเนี่ยมันสามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้จริงๆนะคะ
แล้วก็เราก็ไม่ต้องกังวลว่า อะไรมากมายเกี่ยวกับรายได้เพราะว่ารายได้เราก็มาตลอดเพราะว่าเราทำงานทุกวันประชาสัมพันธ์ทุกวันแล้วก็อยู่กับครอบครัวนะครับอยู่กับตัวเล็ก บ๊ายบายกล้องลูกอยู่กับครอบครัวอยู่กับตัวเล็กจุ๊บๆด้วย นะครับ เราก็มีความสุขกับครอบครัว แล้วก็อยู่ได้อยู่ใกล้ๆลูกไม่ต้องไปจ้างคนอื่นเขาเลี้ยงแล้ว
ประทับใจในบริษัทอินดีมก็คือ เป็นงานออนไลน์ที่ไม่ต้องขายสินค้านะคะ ก็เลย สนใจเข้ามาทำแล้วพอเข้ามาแล้วรู้สึกว่าบริษัทอินดีมเป็นบริษัทที่อบอุ่นมากๆพี่ได้ทีมงานที่อบอุ่น
อินดีมนี่แหละจะเป็นทางที่จะตอบโจทย์ชีวิตของเราได้นะครับผมจึงได้ตัดสินใจเข้ามาร่วมกับโปรเจกต์ปลดหนี้ของอินดีมครับ ผมก็ขอหยุดขอแชร์ ไว้อินดีมของผมไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
งานประจำนะที่หน่อยทำเนี่ยหน่อยคำนวณไว้ว่าหน่อยต้องใช้เวลาแบบหลายปีมากๆเลยนะคะกว่าจะปลดหนี้ที่เรามีอยู่แล้วก็กว่าจะเก็บเงินหลังจากที่เราไม่เป็นหนี้แล้วเนี่ยมาใช้เพื่อที่จะ ให้ชีวิตเราสบายขึ้นเนี่ยมันใช้เวลานานมากนะคะอาจจะทั้งชีวิตเลยก็ได้เพราะฉะนั้นแต่ที่อินดีมเนี่ย มันสามารถทำได้ในระยะเวลา1 หรือ 2 ปีเท่านั้นหน่อยก็เลยคิดว่าใช่แล้วแหละหน่อยเลือกอินดีมนี่แหละถูกต้องที่สุดนะคะ หน่อยก็เลยตัดสินใจเข้ามาทำที่นี่เพื่อจะทำให้ความฝันและเป้าหมายของหน่อยเป็นจริงที่อินดีมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
แล้วคุณก้องนะคะเป็นอีกท่านหนึ่งนะคะที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจนะคะเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งก็ทำให้แจ็คกี้นี่มีความมั่นใจว่าธุรกิจอินดีมนะคะจะมีความมั่นคงนะคะและก็ยั่งยืนอย่างแน่นอนนะคะนี่ก็คือเหตุผลที่แจ็คกี้ตัดสินใจเข้ามาทำอินดีมนะคะ ค่ะ
ก็ประทับใจมากๆค่ะและคิดว่าอินดีมนี่แหละจะนำพา ทุกๆคนไปสู่ความสำเร็จรวมทั้งตัวพี่เอง พี่จะประสบความสำเร็จแน่นอนในเวลาอีกไม่นานพี่ให้เวลาพี่ให้เวลาตัวเองแค่2 ปีเราจะต้องมีอิสรภาพทางด้านการเงิน เราจะต้องได้ไปทุกที่ที่เราอยากไปและเรา จะได้ไม่ต้องทำงานหนักเหมือนที่ผ่านมา
อินดีม เป็นบริษัท ที่ สามารถที่จะสร้างรายได้ที่มันจะตอบโจทย์ทั้งหมดให้กับพี่ๆได้ และวันนี้ผมตั้งใจ เข้ามาทำบริษัทอินดีมนะครับ และ อยากจะบอกจริงๆครับว่าอินดีมไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเคยเจอเคยเห็นมาก่อนนะครับ วันนี้ ผมเชื่อว่า ความฝันของผมมันกำลังจะเกิดขึ้นจริง เพราะผมลงมือทำ แต่วันนี้พี่ๆครับ พี่มีความฝันของพี่ๆอยู่หรือเปล่า ถ้ามี เข้ามาทำกับอินดีมของเราครับ แล้วฝันของพี่จะเป็นจริง
เราสามารถที่จะดึงคนเข้ามาเรียนรู้ในระบบนี้ได้ เราสามารถที่จะส่งต่อแบ่งปันความสำเร็จให้กับคนอื่นได้นะคะ แล้วตัวผู้บริหารเองก็เป็นผู้ที่ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและก็ตัวผู้นำด้วยนะคะที่พี่ปุ๊กได้มาสัมผัสในอินดีมซึ่งบอกได้เลยว่าพอได้สัมผัสในจุดนี้นะคะพี่ปุ๊กประทับใจและก็รักอินดีมมากๆบอกได้เลยว่าพี่ปุ๊กพร้อมที่จะนำตัวเองเข้ามาโปรโมทสินค้าให้กับอินดีมสามารถที่จะไปบอกต่อกับใครต่อใครได้ว่าพี่ปุ๊กทำธุรกิจอินดีมด้วยความภาคภูมิใจนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยค่ะบอกได้เลยว่าพี่ปุ๊กรักอินดีมมากๆนะคะและก็ณในวันนี้ถ้าใครที่ยังลังเลสงสัยว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรดีในโลกออนไลน์พี่ปุ๊กก็ขอแนะนำอินดีมนะคะว่าวันนี้คุณสามารถที่จะเข้ามาทำอินดีมได้
จงสร้างความฝันของคุณขึ้นมาครับ เพราะถ้าคุณไม่สร้าง คนอื่นจะจ้างคุณไปสร้างความฝันของพวกเขา